อ่ะทุกคน วันนี้จะว่าด้วยเรื่อง e-visa โอเค มาเล่าสู่กันฟัง โอเคสำหรับใครที่แบบมี resident ที่อยู่ในประเทศอังกฤษนี้ โอเค ก็คือ ต้องไปยื่น e-visa ไม่รู้ว่าใครเอ่อว่าใครจะมี circumstance หมายถึงว่าแต่ละคนจะมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันไหม แต่ว่าโอเคก็คือว่า talk about e-visa ก็คือ จะมีอะไรที่เหมือนกันไหมก็คือแบบว่านะ <coughs> everyone จะ got the same or or different situation I'm not sure แต่ว่า my one เนี่ยโอเค I need to apply โอเค for e-visa ก็คือ I got uh, the uh, sticker resident โอเค so I didn't update for twenty years ละ so I update โอเค ก็คือแบบ like a upgrade <laughs> โอเค ก็คือแบบอัปเดตนั่นแหละ ให้มันแบบว่าทันสมัย โอเค ก็คือฉันน่ะมีสติกเกอร์ที่เป็นแบบว่า อ่ะเดี๋ยวก่อน เป็นสติกเกอร์ที่เป็นแบบเหมือนสติกเกอร์อยู่หน้าพาสปอร์ตอันเก่า โอเค แต่ว่าฉันก็มีพาสปอร์ตอันใหม่ แล้วทีนี้ฉันใช้อันเนี้ยเข้ามา มันก็คล้ายๆบัตรนั่นแหละ <coughs> แต่ทีนี้ฉันไม่ได้ไม่เคยยื่น บี อาร์ พี หรือว่าอัปเดตอะไรเลยจากจากของ Home Office เลยทุกคน อันนี้ก็จะเล่าเป็นอันนั้นเนาะว่าเป็นแบบเหมือนเอ่อบางทีคนไทยอาจจะบางคนอาจที่อยู่ในประเทศอังกฤษอาจจะยังไม่รู้คือว่าก็ต้องไปยื่นนะทุกคน ฉันมีสติกเกอร์อันเก่าอ่ะที่เป็นแบบโทษนะ อันนี้ไปด้วย ที่เป็นแบบเขาเรียกอะไร เออเก่ามากเลยอ่ะโอเค แล้วทีนี้ฉันก็เลยไปยื่น ยื่นยังไง ฉันอะไปให้ทนายยื่นให้ เพราะว่าฉันก็ไม่รู้คือทุกคนมันยากนะ ฉันก็เป็นไอทีนะ แต่ว่าฉันคิดว่าสำหรับฉันมันก็ยากสำหรับบางคนอาจจะง่าย แต่คือฉันให้ทนายยื่นให้เนาะอือฮึฉันก็ไปหาทนายเลย immigration ทุกคนสามารถไปได้ <coughs> ฉันเสียให้ทนายก็คือก็ไม่มากประมาณสองร้อยกว่าปอนด์โอเค ประมาณรวมค่ายื่นก็เกือบสี่ร้อยปอนด์โอเค <coughs> ก็ประมาณนี้ ทีนี้ฉันก็เลยไปให้ทนายยื่น ทนายก็ยื่นให้ปริ้นอะไรเรียบร้อยเออได้ มันจะมีใบให้มา เขาจะมีใบประมาณ เป็นเหมือนโบชัวมีบาร์โค้ดให้เราประมาณสองสามใบโอเค ก็ปีมีข้อมูลของเรา มีชื่อของเราอะไรอย่างนี้ อยู่ในบาร์โค้ดในนั่น โอเค ในในเอ่อเป็นเป็นตัวหนังสือให้เราเซ็นอะไรเงี้ยเขาทำแบบออนไลน์ไปเลย ก็คือจะส่งฉันไม่รู้ว่าทำยังไง แต่เขาคือโปรอะเนาะเขาก็ส่งอันนี้ให้ไปไปถึงเลย ยื่นเลยแล้วก็จองเลย โอเค ก็จะก็จะให้จองว่าจะไปทำ บี อาร์ พี ก็คือของฉันเนี้ยไม่เคยอัปเดตอะไรเลย โอเค ก็คือจะต้องไปเปลี่ยนเป็น บี อาร์ พี ก่อน ก็ทีนี้เขาก็ให้ใบมา โอเค ว่าให้ไปยื่นเป็น บี อาร์ พี ฉันก็รอนานแล้วแหละ บี อาร์ พี มันก็จะเป็นการ์ดเหมือนที่ทุกคนใช้อะที่เข้ามาแต่ฉันไม่มี บี อาร์ พี โอเค ก็คือมันจะเป็นการ์ดที่แบบรุ่นก่อนของคนที่ปีก่อนๆใช้ที่เข้ามาเนาะมันจะหมดอายุก็คือไม่แน่ว่าตอนไหนประมาณสิ้นปีนี้ทุกคนมันจะหมดอายุสิ้นปีนี้ ทีนี้ฉันไปยื่นอันนั้น แต่ฉันไม่มี บี อาร์ พี ทุกคนเข้าใจปะฉันก็เลยไปยื่นขอวีซ่าเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเราให้ทนายยื่น ทนายก็จะยื่นอ่าเอกสารของเราอะไรเงี้ยสแกนให้กับ Home Office หมดแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชื่อเราอะไรเงี้ยลงทะเบียนพอเสร็จปุ๊บ ก็จะเอ่อรู้สึกว่าจะเดี๋ยวนะ <coughs> มันมีหลายขั้นตอนทุกคนมันยากมันยากนะ ก็คือพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะสแกนออกมาให้เป็นแบบสามใบสี่ใบอะเป็นโบชัวเหมือนกระดาษ เอ สี่ ให้เรามา มันก็จะเป็นชื่อเราเป็นบาร์โค้ดเป็นอย่างงี้ ทีนี้เราก็มันก็จะมีตรงหัวมุมว่าเลขหมายเลขว่าให้เรารอบัตร บี อาร์ พี อะไรเงี้ยโอเค ทีนี้แต่ของฉันมันไม่ได้ก็คือว่ามันใกล้ที่เขาจะ cancel บี อาร์ พี ไปแล้วทุกคนฉันไม่มี บี อาร์ พี โอเค ก็คือ ของฉันไม่ได้ โอเค รอนานแล้วก็ไม่ได้ พอเสร็จโทรไปถามเขาบอกว่าของฉันไม่ต้องใช้ พอพอถัดจากแบบเดือนตุลาหรือเดือนอะไรอ่ะเขาก็จะอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ผัวบอกเขาก็จะเปลี่ยนอัปเกรดเป็น e-visa ไปเลย ก็คือฉันก็อัพไปแล้วก็คือนั่นแหละทุกคนก็กลายเป็น e-visa ไปเลย อันนี้ฉันไม่รู้ว่าถ้าใครจะไปยื่น อาจจะไม่ได้ บี อาร์ พี นะ อาจจะเป็นแบบเขาให้อัปเกรดเป็น e-visa ไปเลย ก็คือ e-visa คืออะไรเราล็อกอินด้วย เดี๋ยว ฉันจะสมัคร ฉันสมัครด้วยหมายเลขพาสปอร์ต เดี๋ยวนะเขาให้ใบนี้มาใช่ไหมปุ๊บ ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน ย้อนเล่าไปก่อน เขาให้ใบ เอ สี่ สาม สี่ใบมาใช่ไหม เป็นรหัสเราใช่ไหม แล้วเขาก็จะนัดวันมาก็คือทนายก็จะถาม เออที่ทนายเขาก็จะถามว่าก็คือ ถ้าเราทำเองก็เข้าใจว่า เออ เราต้อง book ว่า เออ เราจะไปสแกนนิ้วลายนิ้วมือถ่ายรูปวันไหน ทีนี้เราก็ไปสแกนลายนิ้วมือถ่ายรูปพอถึงวันปุ๊บ ฉันก็เลือกอันที่ถูกที่สุดประมาณร้อยสี่สิบสามปอนด์โอเค ก็คือไปทีนี้ก็ไปสแกนเขาก็สแกนเอกสารโอเค แต่ว่าตอนที่ไปสแกนเอกสารลายนิ้วมือต้องให้เขาสแกน resident ด้วยนะ ถ้าใครมี resident ของฉันนี่ผิดพลาดคือเขาไม่ได้สแกน resident เข้าใจปะทุกคน พอไปถึงที่ Home Office แล้วอะสแกนอะเขาสแกนแค่หน้าพาสปอร์ตปัจจุบันทีนี้ มันก็ทำให้ติดขัดเออเฮะก็คือ รอตั้งนานก็คือยังไม่ได้ e-visa สักทียังไม่อัปเดตอัปโหลด e-visa ของฉันสักทีโอเค ทีนี้ฉันก็โทรไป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  โทรไปจนแบบ จนได้อะแก แล้วโทรไปร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบคิวทุกคนก็คือต้องรีบไปทำนะโอเค เพราะว่านั่นแหละ เดี๋ยวคนจะเยอะมากโอเค ถ้าใครจะเดินทางต้องรีบไปทำอันเนี้ยฉันประมาณสองเดือน เกือบสามเดือนก่อนฉันจะเดินทางฉันไปทำโอเคเออนั่นแหละ ก็คือฉันซื้อตั๋วไว้แล้วทุกคน ซื้อตั๋วที่จะกลับไทยไว้แล้ว แต่ว่าฉัน คือมันยื่นไปแล้วมันต้องรอทีนี้มันไม่ได้สักที ฉันก็ไม่สามารถเดินทางได้ แต่อาจจะเลื่อน ตอนแรกคิดว่าอาจจะต้องได้เลื่อนตั๋ว แต่ทีนี้โทรไปก็คือ ผัวคุยให้ผัวคุยเป็นผู้จัดการโอเค คนอังกฤษเขาคุยกันเนาะผัวเป็นผัวคุยถ้าทางจะเป็นผู้จัดการเขาอะเออ บอกว่านี่นานเกินไปแล้วเขาบอกว่านานเกินไปแล้วเราจะต้องรีบทำก็คือ ขอโทษด้วยเลยว่า I I cannot sorry because I cannot talk uh no on the phone we can't make a phone call at home because the the own woman like this that ใช่ไหม ก็คือนั่นแหละ we don't want everyone know ใช่ไหม about my e-visa or anything เออก็คือ <coughs> เราก็คุยกันที่ ที่สวนทุกคน แล้วก็มีไอ้พวกจุดพลุอะไรนั่นแหละ มาจุดพลุอะไรใกล้ๆ จุดพลุไล่อะฉันคุยกับ Home Office เออ when I talk to Home Office ก็คือ some นั่นแหละ teenager something มา เอ่อ come and play the อะไร firework อะ big one อะที่แบบ noisy one อะจิ้วตุ่มจิ้วตุ่มอย่างเงี้ยอ่าฮะโอเค feel shame feel แบบนะ disgrace oh my god I don't know ก็คือ พ่อแม่เขาไม่สอนหรือว่าว่าว่าเออเขาคุยโทรศัพท์อยู่เงี้ยบอกแล้วนะ ก็บอกว่าเออเนี่ยเราคุยโทรศัพท์อยู่นะ กับโทรอยู่ มันก็จุดใหญ่เลยเว้ย กูก็เลยแบบ ก็เลยเดินเดินหนีมัน เดินหนีมันไปทางอื่นเออ ทีนี้เราก็ คุยเออ แล้วพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมเอาแล้วถึงไหนแล้ว พอไปสแกนเสร็จใช่ไหมปุ๊บ ทีนี้ เราก็กลับมาบ้าน พอหลังจากที่สแกนใช่ไหม ประมาณสี่สัปดาห์โอเค ประมาณสี่สัปดาห์ ก็ ให้ยื่น ไม่ต้องรอ บี อาร์ พี นะทุกคนให้ยื่น e-visa เลยก็คือเราก็กลับไปที่ทนายอีก แต่ของเรานี่ให้ทนายยื่นให้ เรากลับไปที่ทนายอีก แล้วก็ ให้ทนายยื่นเป็น e-visa ออนไลน์ให้ก็คือ มันเอ่อเอาเอา เบอร์พาสปอร์ตเราเอาข้อมูลเรานี่แหละแล้วก็ยื่น แล้วก็ถ่ายรูปสแกน ทนายเขาก็ถ่ายรูปสแกนสแกนหน้าเราให้อย่างเงี้ย ก็ยื่นไปโอเค ที่ใน e-visa ที่เขาให้ยื่นอ่ะโอเค ทุกคน แล้วพอเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าเราจะดูได้ใช่ไหม เขาจะส่งลิงก์มาให้เราไงว่า เออเนี่ย มีเขาจะมี reference number ให้แล้วก็ มีอ่า reference ก็คือตัวเลขให้ แล้วก็มีว่าเราอะยื่นไปอันนี้อันนี้ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมยื่น e-visa ออนไลน์ใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บ แต่เวลา login เรา login ที่ เออ เออวะ เอ่อพาสปอร์ตเรา โอ้ยรู้สึกเวียนหัวตัว พาสปอร์ตเรากับนั่นแหละวันเดือนปีเกิดก็คือได้แล้ว ก็คือจะเห็นแล้ว แต่ถ้าของเรามันไม่ขึ้นไงทุกคนมัน error โอเค ที่ต้องโทรหาเขาตลอดตลอดน่ะ มัน error มันเป็นเพจว่า you cannot see proof อะไรเงี้ย ทีนี้ I ก็ I ก็ phone them เลย ผัวก็ เอ่อ husband ก็ phone them for me เออโอเคเอ่อ phone home office เออ นั่นแหละ ทีนี้ก็ผัวก็ ไป อ่า โทรหาให้ โอเค ทีนี้ ก็เป็นผู้จัดการเขาแบบผัวบอกว่าขอคุยกับผู้จัดการได้ไหมอะไรเงี้ยเออเพราะมันไม่ activate อะไรสักทีใช่ไหมทีนี้เขาก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นที่สแกนลายนิ้วมือเราอะ กับอะไร กับทำถ่ายรูปเราเขาไม่ได้สแกน resident ทุกคนเข้าใจปะมีแต่พาสปอร์ตเออเขาก็เลยหาไม่เจอว่า เอ้า เธอเข้ามายังไงอะไรยังไง ทีนี้ เมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนนี้สองวันก่อนหรือเมื่อวาน น่าจะเป็นวันเกิดเราเมื่อวานวันที่ห้า ทีนี้เออเขาก็จะโทรเขาโทรมาใหม่ แล้วทีนี้เขาก็เลยให้เอ่อผัวก็เลยให้เบอร์ resident เขาไปที่แบบว่าเอกสาร resident ที่มันอยู่ในสติกเกอร์ตรงหัวมุมมัน โอเค เข้าไปแล้วทีนี้ก็เออ ก็แบบ คุยคุยกับที่พวกมันมาจุดพลุไล่นั่นแหละ โอเค ก็คุยอยู่เรื่องนี้ให้เบอร์พาสปอร์ตเราให้เบอร์ เอ่อพาสปอร์ตเราอันเก่าอันใหม่ไป แล้วก็ให้เอ่อ resident ไป โอเค ก็คือในวันเนี้ย I I need to give um one more time resident โอเค แล้วก็อืม อะไร resident กับอ่า passport เอ่อ recent passport โอเค ก็คือ number นั่นแหละอือฮะแล้วทีนี้เขา they ก็ไป solve ไป solve it แล้ว ก็คือ เอ่อ from today from today ก็คือ my I got my e-visa already ก็คือ I got my resident back already ก็คือเอ่อจากวันนี้ก็คือ ได้อันนั้นแล้วทุกคนก็คือ e-visa ของเราก็คือ มันโอเคแล้ว มันจะขึ้นมาเป็น เวลาที่เรา login อย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาเป็น อ่ะเรา login พาสปอร์ตกับเดือนวันเดือนปีเกิดใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเราปุ๊บ แล้วก็เป็นว่าสถานะที่เราอยู่ในประเทศอังกฤษเป็น settlement หรือว่าอะไร แล้วก็อ่า อะไร อะไรฮะ แล้วก็เป็นเป็นแบบว่า เออ มีข้อมูล information แล้วก็มีมีรูปเราที่ตอนที่เราสแกนหน้าไป มันจะมีสแกนหน้าเราอ่าฮะ นั่นแหละ แล้วก็มีอันนั้นโอ้ยแกจะบอกหน้าฉันรูปฉันแบบ ตอนนั้นแบบรูปแบบ worry <laughs> หน้าแบบฉันแบบกังวลมาก ฉันก็หน้าแบบอย่างนี้ แกแบบ เออ นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนอะไรไหลอ่ะแกดูดิ เฮ้ยอย่าว่าไหลเออรอยยาวขีดยาวตรงนี้รอยขีดยาวตรงนี้ เออ แล้วทีนี้ก็ได้แล้วเมื่อเช้านี้ผัวเช็คผัวอีผัวจำพาสปอร์ตฉันได้ ฉันจำพาสปอร์ตรหัสพาสปอร์ตตัวเองไม่ได้ อีผัวจำได้โอเค อีผัวเช็ค ขึ้นตะตะเขาเรียกตาหลีตะลานขึ้นมา เฮ้ยออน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 เคาะประตูตึงตึงตึงฉันก็จะเข้านอนต่อแล้วอีผัวจะไปทำงานแล้วเดินขึ้นมา ตึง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 เฮ้ยออน มันเอารูปให้ดู ได้แล้ว e visa e visa <laughs> husband come up to the staircase ตึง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  like this oh look I got e visa I got e visa <laughs> husband มีก็แบบว่า เฮ้ย อะไรกูแบบช็อก I แบบช็อก husband แบบ เฮ้ย <laughs> อีผัวแบบเหมือนตุ๊ดออก อีผัวแบบ เฮ้ยออนได้แล้วอะไรเงี้ย คืออีผัวดีใจ เออว่าได้ได้วีซ่าแล้ว ฉันแบบว่า เฮ้ย อะไรอะไร what happened what happened I was shocked แบบ เออ นั่นแหละ husband แบบ happy ไปแล้ว โอเค happy before me แล้วว่า got e visa เออ พอเสร็จก็คือยื่นวันนี้แหละ ก็คือต้องยื่นประมาณส่งไปที่อ่ะสแกนลายนิ้วมือ ต้องไปเอา บี พี อาร์ บี อาร์ พี first เออ บี อาร์ พี ก่อนใช่ไหม แล้วก็ถึงจะมามาทำยื่นสแกนหน้า แต่ฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเลิกใช้ บี อาร์ พี แล้ว อาจจะต้องใครที่มีสติกเกอร์รุ่นเก่า อาจจะโดน transfer ไปที่ e-visa เลย ก็คือหลังจากที่ทำอันนั้นแล้วจะโดนโดนย้ายไปที่ e-visa เลยเอ่อไม่แน่ใจอันนี้ ถ้าใครจะไปทำก็เอ่อต้องไปถามที่ Home Office ก่อน โอเค อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าเออเนี่ย ของฉันน่ะมันยาก เออ ยากมาก ก็คือมันมีอะไรผิดพลาดแกจะบอกว่า ตอนที่ไปสแกนลายนิ้วมือนะ ฉันไม่ได้มีอคติกับใครนะ ฉันอะไปไปทำอย่างนี้ เขาให้กดกดแรงๆ กดแรงๆ พอกดปุ๊บ ฉันก็เฮ้ย มีอะไรวะ อยู่เหมือนพอกลับมาเอ่อผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า เออ เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนิ้วอ่าฉันไม่รู้แกพอกลับมาวันนั้นแหละ เหมือนเสี้ยน เหมือนเสี้ยนอ่าเสี้ยน อ่าเขาเรียกอะไรแก้วอะไรอะปักอยู่ในที่นิ้วฉันเออฉันก็เป็นตั้งแต่นั้นแล้วทีนี้ ยังไงก็ไม่รู้ฉันมาบ่งฉันมาแบบเกาๆอย่างนี้มันก็ออกไปเองเออ ก็คือมันก็เสี้ยนอะไรมันก็ออกไปเองเออฉันไม่รู้แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นนะที่สแกนนิ้วให้เราอะทักเออเราก็ไม่รู้นะทุกคนนั่นแหละ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะว่าเออ เนี่ยเป็นอย่างนี้สรุปก็คือยังไม่ได้แต่งหน้าเลยโอเค ก็คือเล่าจบแล้วเออ นี่ก็คือการไปทำ อีวีซ่าที่แบบทุลักทุเลมากทุกคน ก็คือเสร็จแล้ววันนี้ รวมจากวันนั้นที่ไปยื่นที่ โฮมออฟฟิศ สแกนลายนิ้วมือ จนถึงวันนี้ก็คือประมาณ เจ็ด สัปดาห์ทุกคน โอเค แต่ว่า Resident ฉันที่ยื่นไปครั้งก่อนอะหมายถึงที่อัปเดตครั้งล่าสุดอะยี่สิบ ปีก่อน ก็คือเราประมาณ หก สัปดาห์ โอเค แต่ตอนนั้นอะของฉันมันเป็นยื่นแบบอะไร Majesty อะไรก็ฉันก็ไม่รู้แหละ โอเค แต่อันเนี้ยเขาให้ไปยื่นที่ Home Office ฉันก็เลยเออไปยื่นเออประมาณเนี้ยทุกคน แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าเหมือนกันไหม แต่ว่านั้นแหละ โอเค ก็คือ finally I got the visa already anyway ก็คือ only two weeks and two days left and then I travel โอเค ก็คือนั่นแหละ because I uh, this one ก็คือ emergency หมายถึงว่า เขาเรียกอะไรผัวเรียกอะไร escalate อะไรสักอย่าง โอเค I I don't know ว่า what they call ก็คือ I I hurry to go because my son okay got some problem in Thailand so that's why okay but I bought the ticket already ก็คือ I will fly in two weeks time เนี่ย โอเค ก็คือ แต่ว่าอ่า my visa didn't uh ready yet แต่ว่า but now is okay แล้ว โอเค ก็คือ I'm ready to travel โอเค I need to so เอ่อ solve my son problem in Thailand โอเค ก็คือนั่นแหละ ก็คือลูกมีปัญหานิดหน่อย ฉันก็ต้องไปแก้ไขปัญหาให้ลูกทุกคนก็คือต้องไปทำพื้นอะไรอะไรให้ลูกอะโอเค ก็คือลูกย้ายที่อยู่มาอยู่บ้านตัวเอง มาอยู่บ้านฉันที่โชคชัยเนี่ย โอเค ก็เลยแบบจากบ้านพ่อบ้านน้ามันอะย้ายมา ฉันก็เลยต้องไปลาดพื้นทำพื้นอะไรให้ลูก คือไม่ให้มีงูตะขอเงี้ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาหาลูกอะไรเงี้ย ฉันก็เลยต้องไปลาดปูนเองไปอะไรเองโอ้ไปดูเอง โอเคทุกคนก็คืออย่างนี้แหละ เนี่ยฉันก็เลยจำเป็นต้องกลับเนี่ย โอเค ก็คือประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะว่ายังไงยังไง โอเค ในที่สุดก็ได้วีซ่า โอเค ทุกคน ก็เรื่องอะไรจะเล่าต่อไปก็คือติดตามชมกันต่อไป โอเค